ก็สำหรับวันนี้ผมปงเปนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะมาสุ่มลูกซองม่วงนะครับเนี่ย 9.9 ปาร์ตี้ริมหาดทรายอะไรเงี้ย กิจกรรมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีระเบิดไหม ได้ระเบิดนาฬิกา โอ้ได้บ้าเสียงดังจัดๆเลยไหมทุกคนเนี่ย มีอย่างวะ อ่ะ มีแล้วนะ แล้วไหนที่ยังไม่มีอันนี้ก็มีแล้ว เธอดูช่วยด้วยนะ <laughs> ชิบหายละมันมีอันไหนบ้างวะเนี่ย รับไปก่อน แล้วกิจกรรมมันอยู่ตรงไหนอ่ะ ใครเห็นผมสุ่มวิกเตอร์คู่ก็ไปดูได้นะครับคลิปล่าสุดเลยครับ มันจะลงต่อจากอันนี้แหละน่าจะลงต่อจากวิกเตอร์แหละคลิปนี้ โอเค เอาระเบิดเกล็ดหิมะแล้วกันมียังวะ น่าจะยังไม่มีนะใช่ปะ ขอดูก่อนละกัน ระเบิดเกล็ดหิมะ อันนี้มีแล้วเนี่ย นี่มีแล้วไอ้นี่มีแล้วโอเคดีนะที่ยังไม่มีเกล็ดหิมะ มาเรามาเริ่มสุ่มกันเลยเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเปล่าๆนี่กิจกรรมอยู่ตรงไหนวะ โอเคไป ผมจะมาเอาซองควงนะครับที่จริงผมก็อยากได้ทอมสันนะแต่ว่าจะได้ซองอะ แล้วก็เอาหมวก เอานี่ด้วยสเก็ตบอร์ดคือเอาไหนดีวะอันนี้รายการเท่ดี นี่ก็เอา อะไรวะ เอาปืนมังกรแล้วกัน โอเคไปเลย ยืนยัน ของรางวัลก็มีอะไรบ้างมาดูยังไงว่าของรางวัลวะ <coughs> นี่ครับของรางวัลก็มีชุดชุดเท่อยู่ครับผมได้อยู่ได้ แล้วก็มีลูกซองโอ้ยมีแต่ปืนเก่าๆมีหมดแล้ว ไปเลยสุ่มไปเลยไม่ลีลาแล้วกัน ครั้งละ100เพชรนะครับ ไปเลย100เพชรแรกแอมปลาแรมปลาแรมเลยเฮ้ยได้กีตาร์สวยแล้ว1อันฮะ อีกขาดอีก4อันครับ100เพชร200เพชรมา ปรับ เชี่ยจอดับได้ยินปะเธอ ตรงไหนแล้วกัน <coughs> มาแล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้หน้าจอผมดับไปนะขอไปด้วยเฮ้ยผมได้กีตาร์ได้ป่ะ โอเค ได้มาแล้ว2อันนะฮะกี่เพชรวะ200 300ป่ะ เธอ
200 300อะไร
โอเค 200นะครับ200ได้2อันนะขอกิจกรรมนี้500เพชรพอ ครั้งที่3ครับปั๊บ300เพชรมา ปลาแรมปลาแรมไม่ได้เลยฮะ ครั้งที่4ปึ๊บ ปาแรมปาแรมมาแล้วครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่ได้3อันครับผมครั้งที่ห้า500เพชรมา ปาแรมปาแรมเอ้ามาครับผม ครั้งที่สี่ใช่ปะครั้งที่ห้าป่ะวะเออครั้งที่ห้าเนี่ยครั้งที่หกครับผม ปาแรมปาแรม แฮมอ้าวชิบหายแล้วมันเกลือแล้วครับผม ปั๊บ ครั้งที่ 7ปะวะไป เฮ้ยได้ชุดด้วยเมื่อกี้ ได้ชุดนี้ด้วยโอเค ครั้งที่8แป๊บ เอาละครับมาต่อกันจำไม่ได้ว่าครั้งที่เท่าไหร่มารีบสุ่มรีบจบไปฮะ ปั๊บ
ครั้งที่แปดหรือเปล่า
ครั้งที่8ก็ได้ปะ800ไม่ได้ครับ ครั้งที่9ไปเฮ้ยได้แล้วไอ้ที่กิจกรรมที่900เพชร เฮ้ย เวอร์รับกันดีกว่าทุกคน900เพชรพอปิดกิจกรรม โอเคซองม่วงแรปเปอร์ underground เรียบร้อยฮะ แป๊บเดียว900เพชรหน่อมหน่อมหล่อมหล่อมกันเลย ประมาณ1,000เพชรเลยที1,000เพชรพอดีอ่ะ1,000เพชรว่า
เอ้ยมันก็ <coughs> มัน900เพชรมันก็ไม่แพงนี่เติมมากได้ไหม
ไม่ของเธอมันเกลือ เอาละครับมาแล้วซองแรปเปอร์ถาวรแล้วครับผม <coughs> เอาใหม่นะครับทุกคนเมื่อกี้มันหลุดครับผมมาได้ลูกซองแล้วแล้วก็ได้นี่มาด้วย ไหนระเบิดวะเนี่ยระเบิดอันบักเอกเลยครับผมดูเอฟเฟกต์ นี่ สวยอยู่นะทุกคนดู shotgun กันดีกว่า ลูกซองนะนี่ซองม่วง underground นะครับอยากได้มานานละ แหมมันต้องจัดสักหน่อย
Get too close,
อะดิบดิบดิบ แล้วก็มีได้ชุดผู้หญิงด้วยนะเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวผู้หญิงก่อน
Get too close, and you might get burned.
ตัวผู้หญิงก็เคลรี่ เฮ้ยเคลรี่ตัวนี้ไม่น่ารักไป
I'm going for
โอเคไปดูชุดผู้หญิงกันเคลรี่ ไม่ได้แต่รองเท้านะฮะได้ชุดด้วย บึ้มบั้มซัมเบ้เลยทีเดียวฮะ แล้วก็ได้กล่อง skin ปืนมาด้วยครับผมอัตรา reload 2 damage แม่นยำเปิดไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปเปิดแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย